มีความสุขทั้งเรื่องความรักและเรื่องหน้าที่การงาน เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์หวานใจต่างช่องออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ทั้งแซว ทั้งไปโผล่ในช่อง ยูทูบ ของพี่เวียร์ หรือคอมเมนต์หวานๆผ่านอินสตาแกรมก็มีออกมาให้เห็น แถมตอนนี้ความรักของทั้งคู่เดินทางมาถึงปีที่แปดแล้ว ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวเบลล่าได้โพสต์ภาพของตัวเองคู่กับเจ้าดำรง น้องหมาพันธุ์บีเกิลที่พี่เวียร์เพิ่งซื้อมาเป็นเพื่อนเล่นพี่เวียร์ โดยโพสต์นี้เบลล่าระบุแคปชั่นไว้ว่า บายบายดำรงกำลังจะส่งเข้าโรงเรียนละค่ะ หลังจากนั้นพี่เวียร์ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ระวังจะคิดถึงดำรงนะ แอทเบลล่าแคมเปญ ก็ไม่รู้ว่างานนี้จะคิดถึงน้องหมาหรือคิดถึงเจ้าของหมากันแน่นะคะเนี่ย